สูมาคารวะสระเกล้าดำหัว ครูอาวุโส ในวันนี้สำเร็จไปด้วยดี ด้วยการร่วมแรงร่วมใจ ไม่ว่ากำลังทรัพย์ กำลังที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมวันนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และในวันนี้นั้น เนื่องในโอกาสสงกรานต์ อมุปโนกรรม ทั้งที่ตั้งใจ๋ก็ดี บ่ตั้งใจ๋ก็ดี ทั้งที่ลับก็ดี ทั้งที่แจ้งก็ดี ก็ขออโหสิกรรมนะครับ เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์นี้นะครับ และเนื่องในโอกาสวันเดือนจีปี๋ใหม่สงกรานต์ น้องๆ อนุบาลเจียงใหม่บัวบานของเฮา ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอจ้วยดลบันดาลหื้อพี่ๆ ผู้อาวุโสบัวบานของเฮามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กึ๊ดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา เป๋นตี้เปิ้งตี้อิง เป๋นตี้ปรึกษาของน้องๆ ไปตลอดนะครับ และในโอกาสนี้นะครับ หมู่เฮาก็ขอมาสุมาคารวะสระเกล้าดำหัว พร้อมทั้งขอรับพรจากผู้ใหญ่ผู้อาวุโสที่เป๋นที่เคารพนับถือของพวกเราในวันนี้ เพื่อจะเป๋นสิริมงคลในโอกาสปี๋ใหม่เมืองของเฮาครับ ขอสวัสดีครับ
ขอกราบเรียนเชิญคุณครูอาวุโสทุกท่านหื้อปอนน้องนุ่งบัวบานพร้อมกั๋นเลยเจ้า ถ้ากึ๊ดบ่ออกก็อ่านเอาตวยก็ได้เจ้า <laughs> น้องแป๋งมันตั๋วมันอาจจะน้อยไปหน่อยเนาะ แต่ก็อันใส่แว่นต๋าก็ยังหันอยู่เนาะ เจ้า สุมาเลยเจ้า ข้าเจ้าก็สุความ เกริ่นแป๊บนึ่งตะกี้น้องลืมบอกไป เพราะว่ากังสดาลเปิ้นตี๋อันนำไปแล้วเลย บ่ตันได้อู้เจ้า สำหรับบทอือกะโลงนั้นเดินทางมาจากจังหวัดแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา หรือบ้านเหนือเฮาฮ้องว่าแปดริ้ว โดยบัวบานของเฮาท่านนึ่งคือท่านอาจารย์ไพโรจน์ จี๊เจริญ ช่วงนี้พอดีจะทำบุญครอบครัวเปิ้น อาจจะบ่เต็มร้อยหรือบ่ม่วนเต้าตี้ควรก็ขอสุมาตวยนะเจ้า ครูบัวบานคนนึ่ง เปิ้นก็อนุเคราะห์หื้อเฮามาเจ้า วันนี้ท่าน ผอ. ทองหล่อเปิ้นมาด้วยใจ๋ สุขภาพเก็บไว้บ้านก่อนน่ะ วันนี้เอาใจ๋มาเจ้า ก็ก่อนตี้จะหื้อปอนกั๋นสักกำ หลังจากหั้นหมู่เฮาก็จะขอ หมู่ บ่ใจ้หมู่เฮานะ หมู่ปี้ๆ อาวุโส ขอโต้ษเจ้า ก็จะหื้อปอนพร้อมกั๋น เหมือนตี้น้องอู้มาตะกี้ แต่ว่ามีกระซิบมาว่า จะขอสรงน้ำแต่อาจ๋ารย์
คงจะไม่มีมั้ง คงมีผมคนเดียวนะฮะ ครับ ผมจากอนุบาลไปเป็นเวลา 28 ปีนะฮะ ก็ยังมีความรักและมีความคิดถึงอยู่ในหัวใจตลอดกาล
โอ้โห อายุ 88 แล้วเหรอ
แล้วสำหรับปีนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมพิธีที่ดีงามของพวกเราในวันนี้ ดูแล้วขอโทษครับ รู้สึกขนมันลุก
88 ปี๋แล้วอะเจ้า
นะฮะ ขอให้ทุกท่านจงมีอายุยืนยาว วรรณะขาวผ่องผุด ขอให้เลิศล้ำมนุษย์ทั่วทั้งโลกา สรรพสุขจงได้ สรรพภัยจงขาด ขอให้ทุกคนมีกำลังทายาทดุจดังราชสีห์เทอญ
ได้ฮับปอนเจ้า กำเดียวจะฮับปอนจากคุณครูอาวุโสทุกท่านเจ้า แต่ว่าเปิ้นจะปั๋นปอนพร้อมกั๋นนะเจ้า เพื่อจะได้บ่ได้ยืดเยื้อเกินไป
เอวังโหตุ ดี และอัจฉะ ในวันนี้ก็เป๋นวันดีสรีอันประเสริฐ ล้ำเลิศกว่าวันตังหลาย บัดนี้รวิสังขาร ปี๋เก่าก็ล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็มาฮอดมาเถิง
น้องนุ่งลูกหลานตังหลาย
ก็บ่ละ
เสียยังฮีต บ่ลีดเสียยังประเวณี
สูเจ้าตังหลาย ก็ได้ยังน้อมนำมายังมธุบุปผา และสุคันโธทกวัตถุนานาตังหลาย มาขอสุมาคารวะตั๋วตนผู้ข้า ว่าจะนี้แต๊ดีหลี แม้นว่าเจ้าตังหลายได้ปากล้ำกำเหลือ ขึ้นตี้ต่ำได้ย่ำตี้สูง ผิดด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ดังอั้นก็ดี ผู้ข้าก็จะอโหสิกรรมหื้อแก่เจ้าตังหลาย แม้ว่าสูเจ้าตังหลาย จะไปสู่จตุทิศะ อัตถิทิศะ ตะวันตกตะวันออก ซอกใต้หนเหนือ บ้านเมือง แลอยู่บ้านห้องหอเฮือนตังอั้นก็ดี จุ่งหื้อจุ่มเนื้อเย็นใจ๋ แล้วหื้อเป๋นปิยมนา มักฮักจ๋ำเริญใจ๋ แก่หมู่คนและเตวดา แล้วจุ่งหื้อก๋านกุ่งรุ่งเรืองไปด้วยโภคะธนะธนัง ข้าวของเงินคำ จักตานบ่หื้อได้เสี้ยง หื้อมีอายุยืนยาวเตี้ยงแต๊ดีหลี สัพพีติโย วินัส ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน อายุ วัณโณ สุขัง
เพลงคลอด้วยนะคะ เจ้า พอ ปี๋ใหม่เมือง เจ้า กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว สลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัวเจ้า แล้วนะเจ้า งานดำหัวปี๋ใหม่เมือง ซึ่งถือว่าเป๋นปี๋ใหม่เคิ้นนะเจ้า ของชมรมบัวบานอนุบาลเจียงใหม่ หรือชมรมของครูบำนาญโฮงเฮียนอนุบาลเจียงใหม่ของเฮา ซึ่งปี๋นี้จัดตี้สวนอาหารเดอะการ์เด้นเชียงใหม่ ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยบรรยากาศชื่นมื่นและสวยงามเจ้า